มะฮุ่งกับวันนี้ไก่ไก่น้อยอบโอ่งพี่น้อง เป็น เนี่ยเมียนปะ ผี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพอกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับ มาหนุ่มไทย กินแล้วพี่น้องตับมีแล้ววันนี้ก็ตับมะฮุ่งอีกแล้ว ตับมะฮุ่งกับวันนี้ไก่ไก่น้อยอบโอ่งพี่น้อง เป็นงานเดือนสามมารถ เห็นไก่น้อยอบโอ่งเอามากินลงมัน มันเป็นมาเรือ ยังเลาะยังเลาะงานทาส อืม เจอกับติ๊บข้าวน้อยให้ก็ ข้าวเหนียว ฟองข้าวน้อย อืมเอาพักก่อนพี่น้อง พักก่อนพักก่อน ง่ายๆเอาพัก พี่น้องมาเลยพี่น้องนี่ที่เด็ดที่เด็ด เนี่ยเมียนปะ <laughs> ขายมีได้ขายมีได้นี่เอามาเก็บมาสดๆจากต้นเลย โอ้ได้การได้การ นี่หยอดใหญ่ครับ ผักเน่าผักคะโอ้ยหยอดใหญ่ว่ะ การได้การ นี่อันนี้แนวแนวเหม็นตื้มกัน นี่ปะตื้มกันนี่ โอ้งูก็เยอะนะเห็นถืออยู่เขียวมาเงื้อเงื้ออยู่ ผี อืมหมด หมดแดงหมดแดง อืม ผักเน่า ผักเน่าผักขะไอ้ ผักจะอบ ข้าวเหนียวอบโอ่ง นี่กรอบครับ เหนียวหนึบ เหนียวหนึบหน่อย มันเหนียวนุ่ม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 หน่อย เฮ้ยเลย ง่ายก็ไข่ลูกเออ แต่ยังได้อันนี้อยู่ ยังได้ไข่อยู่ มดแดงอะพวกมดแดงอ่ะ ตัวผุยมดแดงมาเนี่ย มาอักกรอบ อืม นี่ยินเสียงรถไม่ได้ นี่ยินเสียงรถของหามปะด้วย มาก อืมผักเน่าอ่ะ แต่ยอดแก่ กินไม่แบบ กระลำ แซ่บแซ่บ หน่อพวกเน่าพี่น้อง ช่วงนี้พวกเน่ากำลังแตะยอด วงยอดซอดเบอร์เต็มต้น ซ้ำใครรู้ เมื่อกี้เป็นนกกระทา ไม่เอาไก่เอาไก่ตรงนี้มาอบ ครับ นี่ที่เด็ด นั่นแหละ เด็ดเบิร์ก เด็ดยอด อืม มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ อืม หนามมันปักมือ หนามปักเน่า อืมนกเลยวะ ห้องแปลกครับผมเนี่ย ห้องปัดเป็ดน้อย มันมัน คักพี่น้องอ่ะ อืม อืมไข่มันเหลืองครับ ไข่มัน แซ่บกว่ากินไข่ลูกอันนี้มัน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 ไม่เหมือนไข่ลูกมันเป็นโตไก่ละ ไก่น้อยอบ อบโอ่ง โอ้อิ่ม มันเอิบนะ คือมันควรจะอิ่ม ตำหุ่งกัน สามสิบวัด อืมนั่นคือเนาะเอาหมดเถอะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ไข่มัน อืม อันนี้มันมีทั้งไข่ทั้งขี้กินด้วยกันเลย นัวเข้ากัน แซ่บๆคือเก่า ฟังสู้ของเราไม่ได้ ของเรากว่ากว่า กินน้ำเมื่อเก่าครับ ลองคอก่อนมันละแขน อ๋อคักในการพี่น้อง เกือบเหมือนตำหงกันเลยเหลือน้อยนึง เอาสมัยละครับพี่น้องมันนี่กันเลยโอ้แซ่บคือเก่าแซ่บแซ่บคือเก่า เหลือตัวไม้คุณ เหลือตัวไม้เหลือตัวไม้จากตัววะไม้ละสามตัวเก้าตัวโอ้คักคัก มันเป็นลูกไก่ลูกไก่ขึ้นมาแล้วมาอบอบ โอ้คักคักแซ่บแซ่บแซ่บ เอาพี่น้องหนุ่มไทยคือเก่ากับขอฟ้าไปลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับ เบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วกับความเจ็บยาใดความไข้ยามีกับสุขกับหังครับลำรวยลำรวยสู้คุณสุคนกับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ